สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับช่องเคมอีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำกันต่อนะครับผมสำหรับ first stage นะครับผมจากรายการ chuang 2021 นั่นเองนะครับผมซึ่งใน part แรกนะครับก็ผมก็ได้ทำ reaction stage ไปแล้วนะครับผมทั้งหมด 4 stage ด้วยกันนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมซึ่งใน part ที่ 2 นี้นะครับผมก็จะมาทำเพิ่มอีก 4 stage นั่นเองนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับผมเราก็ไปชม reaction นะครับผม stage แรกกันเลยนะครับซึ่ง stage แรกนะครับผมก็จะเป็น stage ของเพลง Lover Boy 88 นั่นเองนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับเราก็ไปชม reaction สำหรับ stage แรกกันเลยนะครับ
贝斯准备。
โอ้ เล่นเบสเลยเหรอเล่นจริงปะเนี่ย มีความเรโทรนะครั
I'm missing you, my honey.
บ
Don't you？我是一个为你别犹豫的小丑。Oh yeah，每天都有情话，想不想听？ Just tell me，求求你给个回应，让我开心。I'm waiting。
เพลงแบบมี ความยุคเรโทรนะ
I'm missing you, my honey.
ดู ได้จากแบบ costume อะไรเงี้ยก็ดูเร โทรนะ
Don't you？我是一个为你别犹豫的小丑。
เสื้อยีน
Oh yeah，每天都有情话，想不想听？
กางเกงยีนอะไรเงี้ย
Just tell me，求求你给个回应，让我开心。
เพลงน่ารักอยู่แล้วอะเพลงดีอีกแล้ว รายการนี้เขาแบบทำเพลงดีนะ
你从不相信，想把自己变帅，只为了衬托你。When you need a lover，随时可以 call me。Just call me, just call me, oh no。
อ๋อมีคนดูด้วยเหรอ โอ้
不用漂亮，虽然已经很漂亮，随时准备好迎接这场较量。不用聪明，虽然已经很聪明，在不一样的世界和你看一样的风景。不用假装，其实你不用假装，在一点远离你也向往我一样的。你不用顾虑，其实你不用顾虑，让月亮代表我陪你在月光下面沐浴。You're my motivation, I'm the reason，是上天送给我最好的 present。Baby girl, you know my situation, no matter what it happens, but you always be my best friend。你手钢琴上的36个黑键，你的出现填补线路上的缺陷，你是将没有红线，是我当了江边，感动拥抱自己的爱。但你从不相信，想把自己变帅，只为了衬托你。When you need a lover，随时可以 call me。Just call me, just call me。但你从不相信，想把自己变帅，只为了衬托你。
คนนี้แบบมีเสน่ห์มากเลยอะ เพ ลงดีอ่ะเออ
When you need a lover，随时可以 call me。Just call me, just call me. Oh no.
โอ้ <laughs> เหนื่อยแทนนะ ว้าว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ stage แรกนั่นเองก็ เป็นแบบว่าเพลงแบบแนวเรโทรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะดูได้จากแนวเพลงหรือว่าการแต่งตัว costume อะไรเงี้ยก็จะมีความเรโทรนะครับผมแล้วก็เปิดมาด้วยกันแบบว่าเล่นเบสนะไม่รู้ว่าเล่นจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าเล่นจริงก็คือ สุดยอดสุดยอด เปิดได้แบบรู้สึกว้าวนะครับผม สำหรับอันเนี้ยคือรู้สึกชอบตรงที่เขาแบบทำ stage ที่มันไม่ทับลายกันเลยเข้าใจปะคือแต่ละ stage อย่างเงี้ยมันจะมีความแตกต่างมี unique มีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะจากเท่าที่ดูมานะยังไม่มีแบบ stage ไหนที่ รู้สึกว่ามันแบบว่าทับลายกันอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าแต่ละ stage ก็มีแนวทางมีแบบว่า ของตัวเองอะไรเงี้ยมันแบบดีนะครับผมมันทำให้แบบว่าทุก stage เนี่ยดูเด่นนะ มันทำให้ไม่มีแบบว่าตัวเปรียบเทียบอะเข้าใจปะ ดีดีดีดู stage ถัดไปกันเลยนะครับผม stage ที่2นั่นเองนะครับซึ่ง stage ที่2นะครับผมก็มีชื่อเพลงว่า Radio นั่นเองนะครับผม ซึ่งใน stage นี้นะครับก็มีความพิเศษอีกแล้วนะครับผมก็คือมีแพทริคนั่นเองนะครับผมที่ อยู่ในทีมนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับเราก็ไปชม stage ที่2นะครับผมเพลง Radio กันเลยนะครับ
太多话我说不出口，没有谁能体会。一个人流泪。故事再也听不到最后，也来不及被挽回。
โอ้เสียงดีนะ
Been missing you, you 在我脑海
เป็น stage เพลงช้าเพลงแรกเลย
不开。
โอ
我躲在夜里 fairy tales，
้ โหเสียงทุกคนแบบ
我解不开的fairy tales。
unique อะ เสียงดีทุกคนเลยอะ
到现在我才明白，
โอ้
不要再相信 fairy tales，
รวม vocal ปะเนี่
我们fairy tales
ย เสียงแบบดีทุกคนเลยอะ
在。It's a sound for the radio，又想到我们牵着手，就算爱的卑微，至少还有安慰。我们的旋律跟我一样，
อ๋อมาแล้วแพทริก โอ้น้อยอ่ะขออีกขออีก
梦想到了哭在这邂逅
เอ้ยนี่ไงมาละ
到最后
โหสูงมาก หุ่นแบบดีมาก ขายาวมาก
在我的脑海走不开，我躲在夜里 fairy tales，我解不开的 fairy tales。哦，到现在我才明白，
เสียงเข้ากันมากเลยอ่ะ ยังไม่รู้สึกแบบ
You and I。这首 for your radio，又想到我们牵着手，就算爱的卑微，
แล้วคือเพลงก็ดีด้วยนะเพลงพออะ
这首歌藏在 radio，我们给彼此足够。爱那么伤悲，却才我来陪，不断的旋律 going on and on and on. Without your love, I'm without your love.
โอ้
如果想要流泪，就让这首歌来陪。It's a song for the radio，我们给彼此足够。
โห
爱
มีตัดกล้องให้ดูด้วยไหม
却才让我来陪，不断的旋律 going on and on and on.
โอ้ โห stage นี้แบบพลังทำลายล้างสูงมากนะคือเสียงทุกคนแบบดีมากเลยอ่ะเออเสียงทุกคนคือเด่นมากอ่ะแล้วมันเป็นเสียงเด่นที่เข้ากันทุกคนเลยอ่ะเสียงแบบเออมัน smooth มากนะครับผมเพลงเนี้ยเออแล้วก็เป็นเพลงช้าเพลงแรกด้วยนะที่ได้ดู แล้วแบบรู้สึกว่าเพลงมัน smooth มากเลยอ่ะเออ vocal ทีมนี้คือแข็งแกร่งมากจริง สุดยอดสุดยอดแล้วคือแบบเพลงก็ดีนะครับผม เพลงช้าแบบดีอ่ะเออก็แพทริกก็ได้ร้อง airtime ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะครับผมก็เราไปดู stage ที่ 3 กันเลยนะครับผมสำหรับ stage ที่ 3 นะครับจะชื่อเพลงว่า Love You Ready Love Me Lady นั่นเองนะครับผม ก็ น่าจะเป็นเพลงแบบสไตล์ cute อีกแล้วว่าแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับ stage ที่ 3 นั่นเองนะครับ โอ้ โอ้เสียงอะ ตรงไหนคือคิววะ <laughs> ยังไม่เจอความคิวเลย
笑一瞬让水倒流却，万代给你的眉头，把酒就归到天上的阙，空醉在你穿越成功。爱悠悠别溜走，爱悠悠快点走，你过我的千年春秋后，被梦紧锁双手。
เพลงร็อกนะฮะ แต่ชุดแบบชมพูมากเลยนะ
Are you ready? Are you ready? 胆小如鼠也要表白清楚。Are you ready? Are you ready? 难道笑傲也要为我认输？Are you ready? Are you ready? 当将烟雨深处等你加入。Are you ready? Are you ready? 让我电闪雷鸣轰隆起舞。我牵手繁花中飘，来相思树下。
โอ้ นินจาว
却江南独相思
เสียงคนนี้แบบ unique มากเลยอะ
千古如尘土。花蝶难逃花落凡人老，爱就如风。Are you ready? Are you ready? 胆小如鼠也要表白清楚。Are you ready? Are you ready? 难道笑傲也要为我认输？Are you ready? Are you ready? 当将烟雨深处等云加雾。Are you ready? Are you ready? 伴我电闪雷鸣轰隆起舞。牵手繁花中飘，来相思树下。
โอ้โห stage นี้ก็มาแบบเพลงร็อกเลยนะครับผม แต่ว่าชื่อ stage คือแบบ cute นะแต่ว่าไม่ cute เลยนะครับผมอาจจะหมายถึงชุดหรือเปล่า ชุดก็เป็นสีชมพูแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ป่ะ มาดู stage สุดท้ายกันเลยนะครับผมสำหรับ stage สุดท้ายนะครับผมก็มีชื่อเพลงว่า Darling นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปชม reaction stage สุดท้ายกันเลยนะครับผม โอ้ เหมือนเพลงจะดีเลยนะ โอ้
今夜我用尽所有的方式，才得到你的名字。此刻放心怎样才不流失，才写都在来不及。你好像你的影子那么
คนนี้ที่แบบในรายการแบบกวนๆปะใช่ปะ
美，我感觉我更期待多。你慢慢靠近耳边说了句 baby，我闻到你的香味。Darling，你快来救救我，Darling, darling, save me。Darling，进入了夜里，沉醉在这样的夜里。Do you like, do you like me? Do you like, do you like? Do you like, do you like me? Do you like, do you like? 就在
เพลงนี้ติดหูนะเออ
转身的一瞬间，你先感到在我世界，心跳已融化在音乐，告诉你我的感觉。Oh come on, come on, baby, darling，你快来救救我，Darling, darling, save me。Darling，进入了夜里，沉醉在这样的夜里。Darling，你快来救救我，Darling, darling, save me。Darling，进入了夜里，沉醉在这样的夜里。Do you like, do you like me? Do you like, do you like? Do you like, do you like me? Oh, darling, darling, save me. Do you like, do you like? Yeah.
อ๋อ ก็ถือว่าเป็น stage ปิดท้ายที่สดใสนะครับผมแบบว่ามีความเท่นะครับผมเท่บวกสดใสนั่นเองนะครับผมก็ ดีนะ stage นี้ก็โอเคนะก็ดีอีกแล้วนะครับผมเพลงก็ดีอีกแล้วนะรายการนี้เขาแบบทำเพลงรีเมคเพลงใหม่แบบ ดีอะอย่างที่ part แรกได้ทำไปนะครับผมก็คือเลือก stage นะครับผม overall 1 stage นะครับแล้วก็ชอบเพลงอีก1 stage นั่นเองนะครับผมสำหรับ part 2นี้นะครับถ้าเป็น overall โดยรวมนะครับผมก็ต้องให้เพลงที่2นะครับผม stage ที่2นั่นเองstage radio นะครับผมคือแบบโดยรวมคือดีมากนะครับผม แล้วก็แบบเป็นเพลงช้าเพลงเดียวใน4 stage นี้ด้วยนะแต่แบบมันดีอ่ะมันแบบ smooth นะครับผมดูแบบไหลลื่นดีแบบดีมากนะครับส่วนเรื่องเพลงนะครับผมก็ให้ Radio อีกเหมือนกันนั่นเองนะครับผม เพราะว่าอาจจะด้วยว่าเป็นเพลงช้าเพลงเดียวในนี้นะ มันเลยทำให้แบบมันดูโดดเด่นนะครับผมแล้วเพลงก็โอเคเลยนะเพลงแบบดีเลยมีความเกาหลีนิดนึงนะครับผมมันเลยทำให้แบบดูแบบโดดเด่นจากเพลงอื่นขึ้นมานะครับเพลงที่4ก็ชอบมาเพลง stage สุดท้ายก็อาจจะชอบรองลงมานะครับผมมีความสดใสอะไรเงี้ย มันฟังง่ายๆนะครับผม นี่แหละครับผมก็เป็นการ reaction stage นะครับผมใน part ที่2นั่นเองนะครับใครที่ดูนะครับผมดูแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมว่าแบบชอบ stage ไหนแบบชอบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็นี่นะครับผมเป็นการ reaction first stage นะครับผมของรายการ chuang2021 นั่นเองนะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ